กหน่อยแรกพี่จุกใครจะแลกพี่จุกมั่ง
แพ้ครับ
มาผมมีคิด
ผม
อีสปอร์ต ใครจะเอาคิดอีสปอ
มา มาแล้วมาแล้ว
ร์ต ใครจะเอาคิด
ไอเอาเอมาหน่อยเอาเอมาหน่อยเอาเอหน่อยเอาเอหน่อยลง มาลากเอาเอหน่อย
ใครจะเอาคิดเอ้ยดอม
เอาเฮ้ยเก็บไม่ได้ว่ะ
มาพี่
เก็บไม่ได้เอาเก็บดิ
ใครเลือกผมอ่ะ
เอาเก็บมาเอามา
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยยาวว่ะไปดีๆดิ ระวังระเบิดมาแล้วพี่ใหม่ระเบิดมา
อุ้ยแตกคนแรก
มีบนมีบักอ่ะ คุ้มกันเอ้ยคุ้มกันนะคุ้มกันนะคุ้มกันนะลูก
อุ้ยมาโค
คุ้มกันนะคุ้มกันไว้
ลูกแหลกนะอันนะอุ้ยซอง
ใครออกเนี่ย
ไอ้ตะลัก ไปไหนวะ
เมื่อกี้มันแหลก
ตายหมดเลยเหรอ
เออ
ใครถือมีคู่ มีคู่
อยากให้แลกมีดได้ว่ะ
รู้พี่ไม่ต้องเอาแล้วนะ พี่ผมไม่เอาคิดละผมจะเล่นอาร์
เออ
โหสัตว์ได้มา
Bomb has been planted.
อยู่ฐานแล้วอยู่ฐานแล้วอยู่ฐานแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไป
พี่ใหม่ไปเลยพี่ใหม่นั่นน่ะเอาดิพี่ใหม่ยิงดิพี่ใหม่
Double kill.
เออ
เอ๊ะอุ้ยเอาไม่แก้พี่เขายิงได้ไงครั้งหนึ่ง
เอาคิดที่มิกมาแลกกับพี่ดิมิกมาแลกกับพี่เลย
อะไร
คิดเอาคิดมาคิดมา
เขาอยากได้คิด
ไม่ทันแล้วว่ะ
All right, let's move out.
เนี่ยมีแต่ปืนเนี่ยพี่
เอาปืนผมไหมเอาปืนผมไหม
คิมข้างหลังพี่คิมเนี่ยนะ
ไหนวะเออมาเร็ว
โอ้ยขอดิพี่กระจุก
ใจเย็นนะเว้ยเอ้ยเจอมาโคอย่ารีบเล่นกับมันนะ
เฮ้ย
รู้ไว้ไหม
อย่ารีบไปอย่ารีบ
มาโคเหรอ
ถ้าเจอมันก็มันมาโค
มันมีเหรอ
เจออย่าเล่นกับมันนะถ้าเจอวิ่งหนีอย่างเดียว
อ๋อถ้าวิ่งหนีไม่ทันนะ
ก็ตายฮะ ปล่อยไปลอง
ทำไมยามมีแค่3 คนเอง
ปล่อยเถอะ
อุ้ยมาโคหนีก่อน
Headshot.
เกือบตายแล้ว เลือดเหลือหนึ่ง
Double kill.
เลือดเหลือสอง
เฮ้ยมิกกลับมามิกกลับมามิกไหวเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหว
ได้เวลาใช้วิชามีดพกแล้วเว้ย กดหลุดเจอ หลุดเจอ
Triple kill.
ตัวหนึ่งเออ
และไอ้พอเลิก snipe เลิก snipe เลิก snipe ก่อนเลิก snipe เลิก snipe
เค
เค มาได้เวลาวิชามีดพุ่ง
Okay, let's go.
อย่าเล่นมีดพอแล้วอย่าเล่นมีดเล่นดี
ไม่มีใครไอพี่โอ้ได้กากเท่มาก
ๆหุ้ยหัวแตกเลยครับ โอ้ชิบหาย อย่าเล่นกับมันตรงๆนะเว้ยใจเย็นนะ
ใครเป็นทีมสอง
อย่าเก็บอย่ามัวแต่เก็บปืนอย่ามัวแต่เก็บปืน เล่นสองมึงแหละไม่ไหวแล้วเบื่อ
มันมีตัวอ้วนด้วย ตุ้มแฉ่ง
มี
มีอ้วนตุ้มแฉ่งด้วย
ต้อง
อุ้ยระเบิด
กลัวแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย
ผู้
เจอระเบิดก็หัดบอกกันมั้งอะไรนะ
ผมว่าจะช่วยพวกพี่อยู่แต่ไม่ทัน
ยาวอ่ะปล่อยให้พี่เอาเคลียร์คนเดียวเลย ยาว
อรเจอ
และ ไอ้ต้าไอ้กีตาร์มาโคไอ้กีตาร์มาโค
จริงเหรอ
แค่เรามาโคแล้วอย่าเอ้ยวิ่ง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 ดิเออ
โอ้ยแหลกรู้สึกแหลกนิดนึง
สามแยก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  บีบักบีบักบีบักว่าบีบักว่าดูด้วย
เคเรามีมาโคเหรอ
มีไอ้ตากีตาร์มาโค
พี่ต้าสับไม่เป็น กะ
กีตาร์ อยู่ไหนอะกีตาร์บอกดิกีตาร์ แทนเอป่ะ ตาละก็หัวตาละก็หัวก็หัว ไม่มานั่งกล่องเดิน เดินตรงไปไม่ต้องเอาไปไหนเดินเดินเข้าไปอีก
Bomb has been planted.
อ้าว
และ
<coughs> ใครไปคิดบ้าง
พี่
เล่นสองเหมือนกันแหละ
และจบ
ทีมดูตัวผมดิ
อ่ะ
ใครไม่คิดมั่งแรกหน่อย
ออนไลน์นะเว้ย
พี่ทีมกดแท็บดูดิ
ทำไม
ผม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
ไม่รีบ
ใจเย็นอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน
พี่ทีมดูตัวผมดิกดแท็บดูดิ
ไม่ไปยาวแล้ว
ระเบิดมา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 ระวัง
อ้าวพี่ไม่มีตัวกระสุนเหรอพี่เชียนใหม่
หมูอะไรนะ สามแยกแค่นี้สามแยกแค่นี้นั่นแหละเออ
ตาย
โห
โหเต็มหัวเลย
เหลือ17ว่ะ
ลืมหัวเว้ย
ไม่ได้ไปมิกเฉยมิกไปเอตาก็หัวตาก็หัวตามาตามาตาก็หัวไว้ก็หัวไว้ไหวเปล่าไหวเปล่า ตาเดินเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยกูมองไม่เห็นมีกระจก
จ้า
ยิงมันยิงมันเอ้ยยิงมัน
อุ้ยอ้ออ้อ อ้อ
อย่าเพิ่งรีบไปเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบไปยิงดิยิงดิไอ้ดอมเนี่ยเล่นมีทำไมวะ
ฮะ
จะเล่นมีทำหาอะไร
เปล่า
เป็นเรื่องแพ้ไง
ผมไม่ได้เล่นมีด
มันเล่นหา
อ่านไม่ทัน
Helmet protection.
เอ้ยคิดว่ามันเป็นปืน ผมว่าจะเล็งไง
มาเอาออกดีๆแล้ว
มันมาหลังมาหลังมาหลังโอ้โห
เอามือคิดมาดีๆแล้วมา
บอกไม่ทัน
เมื่อกี้มันเล็งรอไว้นะ
เอามือคิดแล้ว
มาจะเล่นเบอร์อาร์คมา
เล่นมืออะไรก็เล่นเถอะแต่อย่าเล่นให้มันดีๆได้ไหมวะ
มาเล่น เล่นมือคิดแล้วมา เซียนคิดมามือคิดมา
ตาหลุดตาหลุด
แตก มา
แตก
เอาจริงแล้ว
แตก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 เหมือนกันของพี่ก็แตกเหมือนกัน
ได้เวลาเอาจริงแล้ว
เฮ้ยอันนึงใจเย็นใจเย็น ยิงมันยิงมันยิงมัน เดี๋ยวบีบักเพียบเลยบีบักเพียบเลยบีบักเยอะบีบักเยอะ
อุ้ย
บีบักเยอะ
บีบัก บีบัก ไหนวะ
ยิงดิเออ
มี บีบักมีบีบักมีบีบักมี
ไม่มี
บีบักตัวเดียวบีบักตัวเดียวนั่นแหละ
ไม่ใช่บีบัก
เออบีบน
มีบน
เหรอ
บีบนแม่งพูดผิด
เออหนูก็บอกอ่ะบีบักไม่เห็นมีใครเลยพี่โอบัก
เออ
ภาคสมันเลยภาค
พี่
เค็ม
มันจัด
เค็ม
ครับผม
ทำเลย
ครับแกอยู่ครับ
ใครอ่ะ ใคร ใครเหรอ
คน
คนคือใคร
พิต้าหลุดทำไมวะ
เอ๋
ท่านเลใครปาระเบิดสูตรท่านเลนบ้าง
ผมมีระเบิดสวดไม่ใช่ระเบิดสวด
พี่ปาระเบิดเลย
เอ้ยโอเคผมบอกว่าระเบิดสวด
เฮ้ยผ่านแล้วอ่ะยาวอ่ะไอ้ยาวเข้ามาแล้วหนึ่ง
อย่าเข้ามาแล้วอย่าเข้ามาแล้วบอกดูดิไอ้บุรีรัมย์ด้วยบุรีรัมย์นี่
เฮ้ยยาวเข้ามาเลยยาวเข้ามาแล้วเต็มเลยเร็วเร็วเร็ว
เต็มเลยเหรอเดี๋ยวไปช่วย
บอกเขามาแล้วยังรุ่นอีก
โอ้
โหมาบึ้มเลย
ยาวไม่ต้องมาหมด
ยาวมายาวมาเยอะยาวมาเยอะ
ตายหมด เออยาวหมด
ไม่ต้องออกไปดิไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป
เยอะเว้ย
วิ่งนั่งไว้วิ่งนั่งไว้วิ่งยิงวิ่งยิง มีเร็ว
โอ้ยเยอะ พี่มิขอเล่นคิดหน่อยดิ
โอ้ ยอดเลย
พี่มิขอเล่นคิดหน่อย
แค่สองตัวเอง
ไม่ จะเป็น
ใค รมีคิดขอเล่นคิดหน่อยพี่เชียร์ใหม่
ไปบุกยาวดีกว่าบุกยาวดีกว่า
เฮ้ยท่านเอมีท่านเอมีป่ะเดี๋ยวปาระเบิดสูตรไป
ขอเล่นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย่อยากได้
ไอ้มีบอลมามีบอลมามีบอลมา
เอาช่วย
มีบนมีใช่ป่ะเดี๋ยวปาระเบิดไป
อู้
เหลือสี่มา
ตัวนี้ไม่ใช่
ระวังระวังนะเอ็น200นะพี่
เดี๋ยวสามแยกอยู่สามแยกสามแยก บอกแล้วไงสามแยก
ใจเย็นดิ วิ่งมาท่านเดดิ
มาท่านเอเหรอ
ท่านเดไม่เยอะวิ่ง ก่อนเอาวิ่งก่อนเปล่า
จะโดดแล้วนะ
มันต้องโดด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 
เฮ้ย
ไอ้สัตว์แหลกกันตอนนี้ป่ะ ตัวเดียวตัวเดียวชนะแล้ว
เออ
Win.